สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ถึงเวลาเปลี่ยนถ่ายครับ ตู้ลำโพงนะครับรถลำโพงคันเก่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ พอดีตู้ ที่ใส่อยู่ สองฤดูกาลนะครับ ขายต่อไปนะครับ กำลังยี่ถอดไปส่งเพิ่นนะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆจากวาเทคครับที่ ให้ผลิตภัณฑ์ดีๆมาใส่ถึงสองฤดูกาลนะครับ สภาพยังดีๆอยู่เลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปส่ง ร้านเพิ่นนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อไปร้านเซฟสุริยันขอนแก่นเลยนะครับ ราคาถูกแสนถูกนะครับ เพราะว่าเราเหมาไปเบิดแล้วนะครับ กำลังที่ถอดแล้วก็เอาไปส่งเพิ่นครับ นี่ครับโอ้ใหม่ๆอยู่เลยพี่น้องครับ สอนผู้ที่ได้ เป็นเจ้าของ คนต่อไปนะครับ ปัดกวาดเช็ดถูดีกับซ้ำตู้ไม้เลยครับนี่ ไม้กิ๊บ ทีมบหลับบนอนกะ ตอนนี้ได้กลับบ้านไปแล้วครับพักผ่อน ฟิตร่างกายเตรียมมาสู้กับฤดูกาลใหม่ครับตอนนี้สองร้อยกว่างานแล้วครับ สองร้อยยี่สิบกว่างานแล้วยังบ่ทันได้เปิดฤดูกาลอยู่ครับ
เอาอยู่มาก่อนกูเหลืองอยู่ดูทางเหลือง บอกลูกที่แหละ
ป๋าอำนาจสั่งลุย
มีที่ดอกเดี๋ยว ตอบตรงไหนนี่ตอบตอบตรงไหนขึ้น
สลักให้ครบ
ตามดาว เดี๋ยว ตรงพันหนึ่ง ตรงพัน เปล่าเลยลงเนี่ย
เบิดมูแม่นอาจารย์เปียกหรือหมานก็มูมาขึ้นเนี่ย เห็นปะ ป้าได้รางวัลน้องอุ๋งอิง กับพ่อนนท์ไหมห้าพันไหม ดวงดีไร
เวลาแค่นี้
สวัสดีแม่บีครับนะ ใจหายอยู่ด้วยเนาะอยู่น้ำกันมาตั้ง สองฤดูกาลสำหรับตู้วาเทคครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆจากวาเทคนะครับ ต่อไปฤดูกาลหน้าเขาก็เปลี่ยนทายไปใส่ เมเจอร์บวกชอช้างนะครับ ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับอาจารย์ช่างอาจารย์อาร์ม นะครับ มาจูนระบบเสียงให้เมื่อนั้นโอ้ก็เป็นที่ถืกตาต้องใจพี่น้อง อยู่ครับมือนั่นเอาล้อเปิดฤดูกาลมาไว้สิเป็นจังใด นะครับ แมน เอาใส่รถบอสโจไปส่งที่ขอนแก่นนะครับพี่น้องติดต่อร้านเซฟสุริยันขอนแก่นเลยพี่เดยอยากได้ เพิ่นขายตั้งแต่ตู้หนึ่งสองตู้ขึ้นไป เป็นชุดก็ได้นะครับ ยกเบาๆเด้ออย่าให้ถลอกของเพิ่นเด้อ
โอ้ของมันเล็กต้องไม่ขีด
คืนนี้ก็ม่วนซื่นหัวเซลกันครับเลี้ยง ฉลองปิดฤดูกาลคืนนี้ครับ คือว่าคือว่ายัดอันนั้นเข้าไปก่อน ว่าถอดสลักแล้วยัดอันนั้นเข้าไปก่อนไหมมันขัดกันด้วยนะ มันมีหูอยู่ทั้งข้างนะพ่อ เออ ถอดออกแล้วก็เอารถคันนี้ครับไปใส่ตู้ลำโพงชุดใหม่ นะครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กับวันเปิดฤดูกาลนะครับของสาวน้อยเพลินแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับเราก็อีพอกันอีกเที่ยนึงในระบบเสียงใหม่นะครับของ เบสชอช้างกลางอเมเจอร์ พาวเวอร์ทับพาวเวอร์ ช้างออดิโอนะครับ มื้อนี้บอสโจ กับ อามาเดียวกับพี่นิกกี้ครับก็ไปประชุม กับ ภาคีเครือข่ายหมอลำนะครับ กับข้อตกลงต่างๆนะครับจังพี่น้องได้เห็นข่าว มาแว่วๆแล้วครับเดี๋ยวก็ได้ยินจังเป็นทางการอีกเที่ยนึง ครับ ก็เป็นข้อสรุปที่ดีนะครับ เป็นผลดีต่อหมอลำทุกคณะครับ ใช้เวลา โดนเติบอยู่ครับนี่ ตู้กลางก็ถอดง่ายอยู่แต่ว่าตู้เบรกก็ต้องได้พาออกเนาะ ตู้เบรกได้พาออก อืม อยู่บ่ได้เล่นสองรอบบ่ คันท่อนไปรอบเดียวอยู่เบิดบ่
เปิดอยู่หน้าคือว่าโอ้สูสีแหละ เอามาจังไดครับ
เอามาก็ใส่รถเปิดปีกมาแล้ว แต่ก็ใส่มาคันเดียวนั่นแหละ มันก็บ่ตรง
ตอกเหล็กตัวนี้เห็นมันเลยตุ้มมันตีถอยมาพี่เห็นว่ามันคำตัวนี้ เนี่ย
ขอบนุขอบคุณเสี่ยนนท์หลายๆด้วยครับเมื่อคืนที่มาสนับสนุนต่ออีก สองพัน
ค้อนอยู่ก็
อืมต่ออายุต่อยอดไปอีกที
ต่อยอดไปอีกครับ
เออ
เมื่อนี้เราก็สีต่ออีกอยู่จักพันหา
เออ เงินส่วนนี้บ่เอาไปใช้
บ่ครับ
ไปร้านค้าเบิด
อันนี้ผู้เดียว ตามลงมา ซุ่ม ซุ่มไหนก็ ซุ่มไหนก็ปันปัน ก็ปันปันวน
แต่หมูพวกขอกินก็บ่ให้นะเอาให้เมียไว้เหมือนแล้ว
โอ้ยยังสี่ไปเนาะ คนหักครอบครัวเนาะสี่ตัวตัวอย่างที่ดี คือป๋าอำนาจล่ะแล้วได้เงินมาแล้วบ่ไปใส่ได้ให้เมียเบิดดิลูกน้องก็ได้เป็นเยี่ยงอย่างเอาให้เมียเบิดแล้วท่าน
ไหนอ่ะ
บ่ให้ฮอดหมูกินน้ำท่าน
โอ้ย เราเจริญ
เออจังซั่นแหละมันค่อยเจริญท่าน แต่ผมได้มากับบ่ได้ไปไสเมียเอาเบิดคือกัน นั่งยิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่พุ่นน่ะ
คิดว่าเชื่อ
บ่ได้เอากาวตาสร้างติดรถเนาะมาไล่แบ่งไหม เห็นถอดบ่ได้
ลืมเย็บเย็นเนี่ย ค่อยแก่บ่ได้
ไม่เป็นไรไม่ได้แกเองเนาะ กันได้แกให้ เอาทีมช้า
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องคำนี้ครับเดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ